ว่าไงคะพี่เล้งทำอะไร
มาแกะทุเรียนกินครับ
ทุกๆคนวันนี้เราจะมาแกะทุเรียนกินกันนะคะ นี่คือทุเรียนหมอนทองดินภูเขาไฟ อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา
แกะยากมาก
<laughs> จะเป็นระยะกรอบนอกนุ่มในนะคะ <laughs> เฮียทำได้ไหม โอ้โห อ่ะ มาม่าช่วย มาม่าช่วย โอ้โห
แข็งอ่ะ
ออกไหม ใช่ค่ะ มันจะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ ระยะนี้
ดึงไม่ออก ดึงไม่อ
<laughs> ถ้างั้นเฮียเล้งต้องเอออ่าได้แล้วค่ะ
อก
อ่ะ เฮียเล้งดึงไปทางนั้น มาม่าดึงมาทางนี้ โอเค นี่ติด
มันเหนียวติด เหนียวติดกัน
<laughs> มันเหนียวติดกัน โอ้โห เรียบร้อยอ่ะโชว์หน่อย
ตายแล้วกิน
โชว์ โชว์
ไปเรียนแล้วสิบ สิบห้า
เอาโอเคโอเค
หก
โอเค อ่ะค่ะ อ่า โอ้โห กินโชว์เลยนะคะไหนหันหันอีกฝั่งหนึ่งให้ดูหน่อย
ทันแล้วนะมา
อ่า ให้กินหนึ่งชิ้นหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดพอ หักออกมาหนึ่งเม็ด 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 เกิดการชุลมุนแล้วนะคะ <laughs> น้องก็อยากจะทานด้วยแล้วนะคะ อ่า อ้าว ไปโดย
ระหว่างเรียนเลย
อ่าเป็นหัวใส่จานค่ะลูก ใส่จานค่ะลูก อ่ะ นั่งโชว์เลย อ่ะ นั่งโชว์ นั่งโชว์ อ่ะ bye bye อ่ะ ทีนี้ bye bye ก็ได้ <laughs> เพราะว่าเมื่อสักครู่น้องเหรียญหัวทานโชว์ไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อ้าว bye bye กันหมดแล้วนะคะ ระยะกรอบนอกนุ่มในเป็นแบบนี้นะคะ จับดูแข็งมากเลยค่ะ แข็งมากเลยนะคะ เดี๋ยวลุงกัด กัดให้ดูแล้วเดี๋ยวเอาเนื้อมาให้ให้ดูนะคะ ว่ามันจะนุ่มแบบไหนนะคะ อืม แบบนี้เลยค่ะ เอ่อระยะนี้มันจะเป็นหวานมันนะคะ ถ้าปล่อยให้สุกมากกว่านี้ก็จะนิ่มเลยค่ะ เนื้อไม่มีเละเลยนะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะ เหลืออีกสักประมาณหนึ่ง หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็จะหมดแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ